มันเอาเอาแต่เครื่องออกซื้อบริษัทบริษัทเนี่ย เอาก็ ยกหัวไว้เลย วันนี้ก็มา ปิดแล้วนะฮะ ยังไม่เป็นทางการนะครับลูกค้ามามัดจำไว้นะฮะที่ลงคลิปไปวันก่อนแล้วครับสำหรับเครื่อง หก บี ดี นะฮะหกเฮ้ยไม่ใช่ หก บี ดี ดิเป็น สี่ บี ดี สอง นะฮะ เดี๋ยวเราจะยกเครื่องนะฮะยกเครื่องลงไว้ให้ลูกค้านะฮะลูกค้ามัดจำไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าจะมาเอานะฮะ ตัวนี้ก็แยกได้ทุกทุกชิ้นส่วนนะ มีคานหน้ามีเฟืองท้าย F นะฮะเฟืองท้าย เอฟ บี อาร์ ตัวนี้ไม่มีสโลกระบะดำแยกได้นะ ลูกค้าจะเอาอะไรบ้างก็มี มีเครื่องอินเตอร์แล้วก็ชุดพวงมาลัย power นะฮะที่ลูกค้าเอา เครื่อง หก บี ดี C เอ้ยไม่ใช่ หก บี ดี สี่ บี ดี สอง นะฮะเป็นร้อยสามสิบห้าแรงหม้อน้ำไม่ได้นะหม้อน้ำสวยๆหม้อน้ำร้อยสิบห้า หม้อโรเมกสวยๆเลยวาล์วใหญ่เป่าเล็ก นะฮะเป็นเล็ก นี่ชุดแหนบ เพลาข้างไม่ค่อยสวยแล้วนะฮะไอ้เพลาข้างนะสวยอยู่แต่ เสื้อมันน่าจะมีการตับเกี่ยวมาแล้วนะฮะ แหนบ ตุ๊กตาร้อยสิบห้าไม่สวยนะมันเชื่อมหมดแล้ว นะฮะ เนี่ย ถังน้ำมัน ถังน้ำมันนี่ไม่แน่ใจว่ามันจะสวยไหมเพราะว่าดูอย่างนี้มันสวยอยู่นะครับพอถอดออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะมันชอบขาดตรงนี้ครับเนี่ย ชอบขาดตรง เชื่อมตรงนี้นะ เดี๋ยวมาสั่ง งานนะฮะให้ เด็กๆทำอ่ะ ก็ปิดกันขายอย่างไม่เป็นทางการ นะพวงมาลัย power ก็ขายไปแล้วนะฮะมีหม้อน้ำ โอ้ดูดิตุ๊กตาแหนบเนี่ย เชื่อมอย่างเดียวเลยครับ ตัวนี้ไม่มีใบคุมนะครับไม่มีใบคุม ลูกค้าอยู่ใกล้ๆเองนะลูกอยู่บ้านบ่อเลย นะหัวก็แยกได้ หัวก็ไม่ค่อยสวยหรอกนะฮะ หัวมันแต่เป็นหัวแท้ ทำปีกมั้งปกติมันไม่มีปีกใหญ่ขนาดนี้นะ ทำปีกมารองรับคันหน้าปะ กองชั้นเดียวมั้ง ตัวนี้ เดี๋ยวให้เขาถอดไว้ให้รอลูกค้าเครื่องก็ตัวนี้นะมันจะมีอยู่นะฮะ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะที่เหมือนกันแต่ตัวนี้มันจะ สันนิษฐานว่าน่าจะเครื่องเขาน่าจะ เทอร์โบพัง แล้วก็ไม่เปลี่ยนไม่ซ่อมนะฮะเขาก็เลยทำ เป็น ไม่มีเทอร์โบเลยนะนี่เครื่องตัวเดียวกันเลย สี่ บี ดี สอง สี่ บี ดี สอง ก็เอาเขาควายตัวนี้มาใส่ ท่อไอดีเดิม ท่อไอดีเดิมก็เป็นลักษณะนี้นะ แต่ตรงนี้มันจะหันมาข้างหน้านะครับเพราะว่ารองรับอินเตอร์ นี่เครื่อง ไดชาร์จก็ไม่ใหม่อ่ะ ดูไดสตาร์ทยังใหญ่เลย สี่ปั๊มก็อยาก เหนืดเหนืดนิดนึงครับ ตัวนี้ไม่มีปั๊ม power มานะ กองเล็กกว่าตัวนั้นนะเนี่ยกองนี่เปลี่ยนลูกเล็กลูกใหญ่ได้กองน้ำมันเครื่อง ดูดิเฮ้ยอันนี้อันนี้อะไรดูดิ ตัวนี้ตัวตัวระบายนะครับระบายข้างบนมาแล้วก็มันมีกองตัวนี้ด้วย เฮ้ยเท่จังเลยนี่ เนี่ย โอ้ตัวนี้มันจะเป็นกองนะฮะ เวลาน้ำมันมันออกมาปุ๊บมันก็จะมานี่ แล้วมันก็จะไหลคืน นี่นี่สายมีสองสายใช่ไหมตัวนี้ก็ระบายไอ อ๋อ เท่ว่ะเครื่องรุ่นนี้ ไม่เหมือนกับตัวอื่น ตัวอื่นก็จะเข้านี่เท่าเท่าดีไปวนกลับ เนี่ยพวกนี้จะวนกลับ นะ เอา ก็เดี๋ยวยกรอฮะ เดี๋ยวบอกเขาก่อนฮะว่ายังไง ยกหัวกันดิเดี๋ยวบอก เอา จะให้เขา จัดของก่อน ทำเรื่อยๆ แหนบครับมาหลายตัวอยู่ หลายแบบอยู่แต่แหนบเก่าครับไม่ใช่แหนบใหม่นะมันอาจจะบางๆหน่อยแหนบเดิมๆ ไปได้เฮ็ดงานมานี่ เฮ็ดงานสบายปะ ตัวยุ่งวะอยู่ปะ ฮะ
ทำไมอยู่ครับ
ฝากฝากหาหัวหน้าสอนนะ
ไม่ร้อน ได้เหมือนแต่ก็มาเด้อ
<laughs> สบายเลยว่าบนเล่นเล่นว่างวะเนี่ย เฮ็ดเรื่อยๆเล่นวะ หัวหน้าสอนไม่มาวันนี้ อ๋อก็หัวล็อกกี้ตัวนี้ก็ขายเกียร์ไปแล้วใครอยากได้นะหัวตัวนี้ก็ขายแยกขาย อ่ะช่วงนี้ก็เรื่อยๆครับนะไม่หวือหวา นะฮะ เหมือนช่วง โควิด อะไรมือสอง คันนี้ก็ได้เอามาใช้เลย ฮะ โอ้ ระเบิดเด้อ อายกหัวนะนัด สบายแล้วว่าโตปัญหาบ่มา ฮะเล็บ เอามายกยกหัวใส่ตรงนั้นก่อน น่าจะบอก ถอดสายเกียร์เอามาม้วนไว้ข้างหน้าเด้อ แล้วก็ถอดอินเตอร์ นะถอดถอดออกจากหม้อน้ำเลยเออ หม้อน้ำก็ถอดออกมากับไปไว้พุ่นเลย แล้วก็นี่ตัวนี้ตัด เอ้ยตัดนี่เลยเห็นปะ
ตัดคาน
เออตัดขาแล้วก็จอน็อตพวงมาลัยเอาไปให้เพิ่นนำ อันนี้ขันออกก็ได้นะ ขันเอาก็ได้นะขันออกหันตัวนี้ถอดสายนี่ออกมานี่
ตัดตัวนี้
เออ หรือว่าถอดนี่ก็ได้ เกียร์ก็ ถอดออก ขันเกียร์ สิยกออกทั้งลูกเลยป่ะ
เบิดเลยครับ ยกออกเบิดเลยครับ
ทั้งเกียร์เลยกันป่ะเออตัดเลย
แม่นครับเดี๋ยวยังตัดนอกก็ได้
นั่นแหละ ที่ที่เอาไปติดน้ำกับมี power ครับอันนี้แหละมาให้เพิ่น อ่ะเดี๋ยวก็ค่อยก็ได้มืออื่นหมดละ อ่ะ อ่ะก็ เออว่าไงสอนมาอยู่บ่ได้แล่นหรอกวันนี้ ไปครับผมตอนนี้ก็ไลน์ผมมันมีปัญหาผมก็เลยลบ ออกมาแล้วนะไลน์ตัวนี้ผมก็ได้ ทำการสมัครใหม่นะครับ ลูกค้า ลูกค้าที่ เคยเป็น ลูกค้าเก่าก็แอดมาได้นะเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่ละนะฮะ ไลน์ผม ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สามครับ